และยังมีอีกความเดือดร้อนของชาวโคราชนะครับ แต่เป็นที่อำเภอบัวใหญ่นะครับ หลังต้องทนอยู่กับน้ำประปาขุ่นโดยไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆ พอเอาไปใช้อาบเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับขึ้นผดขึ้นผื่นตามร่างกายเต็มไปหมดนะครับ ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เป็นแบบนี้มาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แล้วนะครับ พวกเขาเนี่ยเชื่อว่าอาจจะมาจากน้ำเสียจากหมู่บ้านจัดสรรที่ไหลลงบ่อน้ำดิบสำหรับผลิตประปาของเทศบาลหรือไม่ คุณยายแพงกลิ่นสุมาหนึ่งในผู้ใช้น้ำประปาเขาเล่าให้นักข่าวฟังแบบนี้ครับว่าก็ต้องนำเศษผ้ามาพันเอาไว้ที่ก๊อกน้ำแบบนี้ครับเพื่อกรองน้ำขั้นหนึ่งนะครับเพราะน้ำมีคราบดำมากหากไม่นำเศษผ้ามากรองไว้ตะกอนมันจะหลุดลงไปในถังเก็บน้ำจนไม่สามารถใช้น้ำได้เลยนะครับ ตัวแทนชาวบ้านก็พานักข่าวไปดูจุดที่น้ำจากหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยไหลลงบ่อด้วยนะครับนี่เดินไปดูแบบนี้แล้วก็ชี้ให้ดูว่าก่อนหน้านี้ทางเทศบาลเมืองบัวใหญ่ได้ขุดเปิดร่องระบายน้ำบริเวณคันดินริมทางรถไฟหลังหมู่บ้านจัดสรรก็เลยกังวลว่าอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะทำให้น้ำจากบ่อบำบัดน้ำเสียของเทศบาลปนเปื้อนมากับน้ำดิบที่ใช้ผลิตน้ำประปาจึงอยากจะให้ทางเทศบาลปิดร่องระบายน้ำจุดนี้แล้วไปใช้น้ำดิบจากแหล่งอื่นมาผลิตประปาแทนเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้น้ำเพราะขณะนี้บางคนถึงขั้นต้องไปซื้อน้ำถังมาใช้อุปโภคแล้วนะครับ ทางด้านของนางสุเนศศิลปะชัยเดชนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบัวใหญ่ก็ชี้แจงแบบนี้นะครับบอกว่าการขุดเปิดร่องน้ำเนี่ยก็เป็นไปตามแผนการบริหารจัดการน้ำเพื่อรับมือกับสถานการณ์เอลนิโญที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ข้อกังวลของชาวบ้านว่าจะมีน้ำจากบ่อบำบัดน้ำเสียปนเปื้อนมากับน้ำดิบที่ใช้ผลิตประปานั้นทางเทศบาลได้ตรวจสอบคุณภาพการปนเปื้อนของน้ำดิบที่จะนำมาผลิตประปาเป็นประจำอยู่แล้วและการผลิตประปาของเทศบาลในปัจจุบันเนี่ยใช้ระบบอัตโนมัติทั้งหมดซึ่งผ่านเกณฑ์มาตรฐานการรับรองเพราะมีการกรองน้ำมากถึงเจ็ดขั้นตอนกว่าจะได้น้ำดิบเข้าสู่ขั้นตอนการผลิตประปานะครับ ส่วนปัญหาเรื่องของน้ำขุ่นคาดว่าอาจจะมาจากระบบท่อน้ำประปาบางส่วนที่ใช้งานมานานใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เลยครับซึ่งจะเป็นท่อใยหินพอใช้ไปนานๆแบบนี้ก็จะจับตัวเป็นตะกอนปะปนไปกับน้ำซึ่งทางเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับขณะนี้กำลังเปลี่ยนเป็นท่อ พี วี ซี ให้ทั้งหมดแล้วครับ